ไปอบรมมาสนุกไหมอ่ะ
สนุกมากได้ความรู้เยอะเลย
จริงสนุกมาก แล้วส่วนใหญ่เขา เน้นเรื่องอะไรที่สุดอ่ะ
ก็เรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาปกติเลย
ใช่ แล้วเวลาไปไหนมาไหนต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
โอเค จะจำไว้นะ เออ เราไม่มีธุระแล้วใช่ไหมอ่ะจะได้ไป
ไม่มีแล้ว
พอดีว่า แฟนเราทักมาแล้วอ่ะ เอาไปก่อนนะ
แฮ่
ตกใจหมดเลยอ่ะเนี่ยเธอเล่นอะไรก็ไม่รู้สายหมดเลย
เธอเป็นอะไรอ่ะก็หยอกเล่นนิดเดียวเองอะ
ไม่เอาอ่ะเขาสายหมดแล้วอ่ะเพราะเธอคนเดียวเลยอ่ะ อ้าวแล้วไม่ใส่หมวกน็อกเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกร้านอยู่แค่นี้เอง
ฮะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
เขาใส่นะ อ๋อขอบใจ ไม่ใส่หมวกน็อกเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกร้านอยู่แค่นี้เอง
แล้วส่วนใหญ่เขาเน้นเรื่องอะไรที่สุด
ก็เรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา
แล้วเวลาไปไหนมาไหนต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
โอเค ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย เนี่ยเธอเล่นอะไรก็ไม่รู้สายหมดเลย
ฮัลโหลครับ มีอุบัติเหตุครับ รถชนครับ ที่โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมครับ ครับ
เห็นไหมคะว่าเรื่องง่ายๆ ก็สามารถฆ่าชีวิตคุณได้ ถ้าคุณห่วงใยคนที่คุณรัก อย่าลืมสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ